แค่เปิดคลิปมาก็บันเทิงแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทานข้าวกันนะ ทุกคนเห็นเมนูแล้วพอจะนึกออกไหมว่ามันคือร้านไหน ยังไม่ได้ทานข้าวเช้าเลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองโมงแล้ว พูดตามตรงนะคะว่าไม่ได้อดข้าวแต่มันไม่มีเวลากินจริงๆอ่ะ
แล้ว
พอถึงเวลาก็หิวเลยนะ ไม่ได้เตรียมกับข้าวอะไรไว้ก็เลยต้องไปหาอะไรทานนี้เราก็มาร้านเหมยหมึกเป็นซาซิมินะคะ
แล้ววัน
ร้านนี้ก็อยู่ใกล้ๆบ้านของเรานะ
คะ
มาง่ายมากใช้เวลาประมาณสิบนาทีก็ถึงแล้วมาถึงก็รีบสั่งเลยนะคะ
มาก มา
เพราะว่าหิวสั่งไปแค่นี้ก่อนนะ
มาก
กลัวทานไม่หมดไงทุกคนเห็นจานหมึกน้ำดำนั่นไหมคะเขาใส่หมึกมาให้กี่ตัว
นั่น เขา
คือมันเยอะมา
แล้วเรา
กเราก็มากันสองคนจะทานหมดไหมสั่งไปสามอย่างนะคะ พอทานเข้าไปแล้วอ่ะมันหวานมากๆเลยค่ะเหมือนว่ามันจะมีไข่หมึกด้วยนะทุกคนแล้วทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดคือเข้ากันสุดๆเลยนะคะ
เหมือน แล้ว
พอได้ลองจานแรกนะ
คะ
อยากจะพาพ่อแม่พี่น้องมาทั้งหมดหมู่บ้านเลยอะบ้าคือมันอร่อยเกิน
ไอ้
ไม่อยากจะพูดว่าร้านนี้อร่อยที่สุดตั้งแต่ทานมาค่ะ
อืม แต่ก็ต้อง
ขอพูดหน่อยเหอะมันอร่อยจริงๆเธอลองนึกดูนะปลาหมึกที่แบบสดๆอะแล้วในตัวปลาหมึกเหมือนจะมีไข่ด้วยนะ
และ
เนื้อหวานเคี้ยวง่ายไม่เหนียวเลยทุกคนและขนาดก็พอดีคำมากๆเลยค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดคือโคตรอร่อยเลยสำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดนี้ก็ทานได้นะ
และ จิ้ม ค่ะ
มันไม่ได้เผ็ดเกินไป และระหว่างที่ทานปลาหมึกน้ำดำไปเพลินๆนะ ปลาหมึกชุบแป้งทอดก็มาค่ะโอ้มันน่ากินมากเห็นใหญ่ๆอย่างนี้มันไม่ใช่แป้งนะทุกคนแต่มันคือตัวของหมึกค่ะชิ้นใหญ่มากๆเลย
แกดู ที่เห็น แต่
น่าจะชุบเกล็ดขนมปังมาด้วยนะกรุบๆอร่อยมากค่ะหมึกที่ไหนที่กัดขาดในคำเดียวอ่ะทุกคนมันไม่เหนียวเลย
ไม่เคยทาน
แสดงว่ามันต้องสดมากๆเลยอ่ะต้องบอกแฟนเลยนะคะว่าขอมากินร้านนี้ทุกวันเถอะมันถูกใจอ่ะ
เรา และ
เมนูปลาหมึกชุบแป้งทอดเนี่ยไม่อยากจะพูดเลยนะว่าขอเก๊กฮวยมาสักขวดได้ไหมอ่ะมีน้ำเก๊กฮวยเย็นๆนะ
คือถ้า
โอ้ยฟินนะกับแกล้มระหว่างที่กินทั้งเรากับแฟนนะ
อืม
ก็ชมไม่หยุดเลยนะคะ ว่าร้านนี้มันอร่อยทุกอย่างเลยเหรอวะความที่มาสองคนมันกินได้แค่นี้อะทุกคนมันค่อยๆเนาะงี้น่าจะมานานแล้วอะระหว่างที่ได้ลิ้มรสปลาหมึกชุบแป้งทอดเสร็จนะคะ
แต่ด้วยความ รู้ ระหว่าง
ก็กลับไปทานหมึกน้ำดำเหมือนเดิมนะปรึกษากันกับแฟนเลยนะคะ
ต้อง
ทุกคนว่าจะทานยังไงหมดเนี่ยมันเยอะมากๆเลยนะอาหารแค่สามอย่างแต่ทานสองคนไม่หมด Amazing มากๆนะคะ
อา มัน
เพราะว่าพวกเราอ่ะทานกันเยอะมากๆเลยอะ
และเมนู
best seller มาแล้วนะคะตำปลาร้าหมึกสดอย่างนี้นะหมึกซาซิมินะคะโรยแบบนี้เลยปลาร้ากลิ่นหอมชวนน้ำลายไหลมากเลยค่ะ
เป็น ไป
สีสันหน้าตาไม่ค่อยเผ็ดนะคะ เพราะว่าเราสั่งไปพริกสองเม็ดค่ะ ไม่ต้องสืบนะคะ
ค่ะ
พวกเราทานเผ็ดไม่เก่ง